ดวงชะตาราศีกุมภ์ประจำเดือนนี้ ชาวราศีกุมที่รัก เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดกาล ราวกับว่าจักรวาลได้เปิดประตูใหม่ให้คุณก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่พิเศษและไม่เหมือนใคร เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้รับรู้ถึงพลังที่แท้จริงของตัวเองมากกว่าที่เคย ด้านการงานก้าวสู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จ ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดาวเด่นของคุณส่องแสงสาดเต็มที่ ความสามารถด้านความเป็นผู้นำที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ จะปรากฏออกมาให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจน หากคุณเป็นพนักงานในองค์กร คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ ที่ทุกคนในแผนกอยากทำแต่ผู้บังคับบัญชาเลือกคุณเท่านั้น เพราะพวกเขาเห็นศักยภาพและความสามารถพิเศษในตัวคุณ เช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้นำทีมจัดทำแคมเปญใหม่ที่มีงบประมาณสูง หรือหากคุณทำงานด้านเทคโนโลยี คุณอาจจะได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าโครงการใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของบริษัททั้งหมด อย่างไรก็ตาม ดาวที่ปกครองความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ส่งสัญญาณเตือนว่า คุณอาจจะต้องเผชิญกับการเมืองในสำนักงานที่ซับซ้อนกว่าที่คุณคาดหวัง เพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะอิจฉาความสำเร็จของคุณ และพยายามสร้างอุปสรรค การใช้ความสามารถด้านการทูตและความอดทน จะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี สำหรับชาวกลุ่มที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้คุณจะพบว่าความอดทนเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด อย่าเร่งรีบให้เสร็จสิ้นทุกอย่างในเวลาอันรวดเร็ว โอกาสที่ดีจะเข้ามาหาคุณเองอย่างธรรมชาติ คุณจะสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่น่าพอใจ โดยไม่ต้องใช้ความแรงเกินกว่าที่ควร ผู้ที่กำลังหางานใหม่ คุณจะได้รับข่าวดีในช่วงกลางเดือนโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์ เทคโนโลยี หรือการสื่อสาร ตำแหน่งที่คุณจะได้รับไม่เพียงแต่เป็นงานที่จ่ายเงินเดือนดีเท่านั้น แต่ยังเป็นงานที่ให้โอกาสคุณได้แสดงความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ด้านการเงิน จากความท้าทายสู่ความมั่นคง ด้านการเงิน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งความท้าทายและโอกาสปรากฏอยู่ควบคู่กันไป ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะเผชิญกับปัญหาการเงินที่ไม่คาดคิด เช่น ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้นจากการตรวจสุขภาพประจำปี หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่เสีย และต้องซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ แต่อย่าวิตกกังวลไปมากเกินไป เพราะหลังจากวันที่ 10 ของเดือนนี้ สถานการณ์ทางการเงินจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณอาจจะได้รับเงินโบนัสจากการทำงาน หรือได้รับเงินคืนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ โดยเฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือสื่อสาร จะให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ สำหรับชาวกุมภ์ที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง รายได้จะเพิ่มขึ้นจากลูกค้าใหม่ที่มาจากการแนะนำของลูกค้าเก่า ความสามารถในการสร้างเครือข่ายและการสื่อสารของคุณ จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการเพิ่มรายได้ อย่างไรก็ตาม ดาวที่ปกครองการเงินเตือนว่า คุณต้องระวังการใช้จ่ายแบบลูกไฟ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน เมื่อพลังความต้องการเปลี่ยนแปลงและความหุนหันพลันแล่นของคุณ อาจจะทำให้คุณอยากซื้อของใหม่ๆ ที่ไม่จำเป็น การวางแผนการใช้จ่ายล่วงหน้า และการเก็บใส่เงินสำรอง จะช่วยให้คุณผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างมั่นคง การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นไปที่การลงทุนระยะยาวมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยี หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร จะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ด้านความรัก ความรักแบบใหม่ที่ท้าทาย สำหรับชาวกุมภ์ที่โสด เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ในด้านความรัก ดาวดวงที่ปกครองความรักจะส่องแสงสาบในช่วง 7 วันแรกของเดือน ทำให้คุณมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจเป็นพิเศษ คุณอาจจะพบรักแรกพบที่ไม่คาดคิดในสถานการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เช่น คุณอาจจะพบคู่ใจขณะอยู่ในคิวรอซื้อกาแฟร้านประจำ หรือในระหว่างเดินทางไปทำงาน บนรถไฟฟ้าที่คุณขึ้นทุกวัน อาจจะมีคนที่นั่งข้างๆคุณสักวันหนึ่ง และเมื่อพวกคุณสบตากัน ความรู้สึกพิเศษก็จะเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นการได้รู้จักกันผ่านแอปหาคู่ที่คุณใช้อยู่ แต่ครั้งนี้จะแตกต่างจากการพบปะครั้งก่อนๆ เพราะคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เข้าใจในความแปลกตัวและความเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ดาวที่ปกครองความรักยังบอกว่า คุณจะมีความสนใจในคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียใหม่ๆ และไม่เป็นไปตามกรอบธรรมเนียมปกติ คู่ที่เหมาะสมกับคุณในช่วงนี้ คือคนที่สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง มีความเฉลียวฉลาด และมีมุมมองชีวิตที่ไม่ซ้ำใคร อย่างไรก็ตาม ระวังเรื่องการสื่อสารในช่วงหลังวันที่ 18 ของเดือนเพราะ อาจมีความเข้าใจผิดระหว่างคุณกับคนที่คุณสนใจได้ง่าย ให้ใช้เวลาในการฟังและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง มากกว่าการเร่งรีบสร้างความสัมพันธ์ สำหรับชาวกุมภ์ที่มีคู่ สำหรับชาวกุมภ์ที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต้องเรียนรู้ที่จะสร้างความสมดุลระหว่างเสรีภาพส่วนตัวกับความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น หรือต้องการทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน ช่วงต้นเดือนนี้ คุณกับคู่ครองอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันเรื่องอนาคตของความสัมพันธ์ คุณอาจจะต้องการความเปลี่ยนแปลงและความตื่นเต้นใหม่ๆ ในขณะที่คู่ครองอาจจะต้องการความมั่นคงและความสม่ำเสมอ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่เป็นโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น การพูดคุยอย่างเปิดใจและการรับฟังความต้องการของกันและกัน จะเป็นกุญแจสำคัญ ในช่วงกลางเดือน คุณกับคู่ครองอาจจะมีโอกาสไปเดินทางด้วยกัน หรือลองทำกิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น ไปเรียนทำอาหารด้วยกัน เรียนเต้น หรือไปเที่ยวสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน การทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีความสดใสและน่าสนใจยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม หลังเดือนต้องระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจมีความเข้าใจผิดได้ง่าย ให้ใช้เวลาในการพูดคุยอย่างชัดเจน และรับฟังความรู้สึกของกันและกันอย่างจริงใจ สำหรับชาวกุมภ์ที่แต่งงานแล้ว เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกัน เช่น การย้ายบ้าน การเปลี่ยนงาน หรือการมีลูก การตัดสินใจเหล่านี้จะต้องอาศัยความเข้าใจและการสนับสนุนจากทั้งสองฝ่าย การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เดือนนี้มีความพิเศษ เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงของดาวดวงหนึ่งที่จะส่งผลต่อชีวิตของคุณเป็นเวลา 7 ปีต่อจากนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ 7 ของเดือน และจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ คุณอาจจะรู้สึกถึงพลังการเปลี่ยนแปลงนี้ ผ่านการที่คุณเริ่มสนใจสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยสนใจมาก่อน หรือมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เคยมีมาก่อน ความสามารถด้านการสื่อสาร การเรียนรู้และการสร้างสรรค์จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลายคนอาจจะเริ่มเรียนทักษะใหม่ เช่น ภาษาใหม่ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ใหม่ หรือเริ่มงานอดิเรกใหม่ที่ไม่เคยลองมาก่อน บางคนอาจจะเริ่มเขียนบล็อก ทำพอดแคสต์ หรือเริ่มธุรกิจออนไลน์ใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณมีความกล้าหาญในการแสดงออกถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น คุณจะไม่กลัวที่จะแตกต่าง หรือที่จะทำในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามกรอบธรรมเนียมปกติ การปลดปล่อยและการเริ่มต้นใหม่ วันที่ 10 ของเดือนนี้จะเป็นวันพิเศษสำหรับคุณ เพราะเป็นวันที่คุณจะมีโอกาสปลดปล่อยสิ่งที่เก็บกดไว้ในใจมานาน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีภาระหนักใจที่แบกมานานได้ถูกยกออกไป อาจจะเป็นการที่คุณตัดสินใจเลิกงานที่ไม่ชอบ ยุติความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ความสุข หรือเลิกนิสัยเสียที่ทำมานาน วันนี้จะเป็นวันที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะมีความดันที่ชัดเจนกว่าปกติ หรือได้รับสัญญาณจากจิตใต้สำนึกที่บอกคุณว่าควรจะทำอะไรต่อไป ให้ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เพราะจะเป็นแนวทางสำคัญสำหรับอนาคตของคุณ คำแนะนำสำหรับชาวกุมภ์ในเดือนนี้ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นสำหรับคุณ เพื่อให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากพลังดาวที่ดีได้เต็มที่ คุณควรจะ 1. เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง อย่าต่อต้านหรือกลัวความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ให้ยอมรับและเรียนรู้ที่จะปรับตัวไปกับมัน 2. ใช้ความสามารถด้านการสื่อสาร ความสามารถการพูดคุยและการสื่อสารของคุณ จะเป็นจุดแข็งสำคัญในเดือนนี้ ใช้ให้เป็นประโยชน์ในการสร้างสัมพันธ์ใหม่ๆ 3. อดทนและมีวินัย แม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ความสำเร็จที่แท้จริง จะต้องอาศัยความอดทนและความพยายามอย่างต่อเนื่อง 4. ระวังการใช้จ่าย วางแผนการเงินให้ดี และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่น 5. ใส่ใจสุขภาพ ความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงอาจจะส่งผลต่อสุขภาพ จึงควรหาเวลาพักผ่อนและดูแลตัวเอง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้รับรู้ถึงพลังที่แท้จริงของตัวเอง และเริ่มต้นการเดินทางใหม่ ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขในอนาคต เชื่อมั่นในตัวเองและก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญเพราะจักรวาลกำลังสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่